สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้ามีเมนูผัดมาม่ากุ้งสดมาฝากทุกท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ มาม่า1ซองค่ะ กระเทียมสับ1ช้อนโต๊ะ กุ้งสด120กรัม หอมใหญ่ครึ่งหัว ผักกาดขาว100กรัม แครอท60กรัม ไข่ไก่1ฟอง ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป1ช้อนโต๊ะ ให้คุณผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณใส่แครอทตามลงไป60กรัมค่ะ ให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่หอมใหญ่ครึ่งหัว หลังจากนั้นให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งแครอทและหอมใหญ่เกือบสุก ต่อมาให้คุณใส่กุ้ง120กรัมตามลงไปค่ะ ใส่น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะ ใส่ไข่ไก่1ฟองค่ะ หลังจากนั้นให้คุณใช้ตะหลิวยีๆเพื่อให้ไข่แดงแตกและรอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก ต่อมาใส่ผักกาดขาว100กรัมตามลงไปค่ะ ใส่มาม่าที่เตรียมไว้ตามลงไปค่ะ และให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณปรุงรสด้วยเครื่องปรุงมาม่าที่เขาให้มา ใส่น้ำตาลทราย1ช้อนชา ใส่ซอสน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนชา เมื่อคุณปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดๆเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตอนนี้ผัดมาม่ากุ้งสดแบบง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ